โอ้ นะครับ
เชิญครับ
นี่เลยถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ บ้านสวยของเราวันนี้นะครับ ออกแบบโดยพี่บอลจากพูนสุขอาร์คิเทคสวัสดีพี่บอลด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
และก็บ้านวันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมาก ๆ ทั้งเรื่องของหน้าตาของบ้านนะครับ การวางตำแหน่งของตัวบ้านรวมถึงภายในตัวบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พี่บอลเนี่ยเล่าถึงโจทย์ที่เจ้าของบ้านให้ดีกว่าว่าได้รับโจทย์ยังไงมาบ้าง
เรารู้แล้วว่าว่าทั้งสองท่านต้องการบ้านแบบ modern สมาชิกสักสองคนมีลูกหนึ่งคนเป็นสามห้องนอนนะครับโดยประมาณอันนี้คือโจทย์หลักๆแล้วก็มีสินแสมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วย
ครับ ครับ ครับ
เราได้โจทย์มาอย่างหนึ่งคือบ้านนี้จะต้องเอียง ยี่สิบเจ็ด หรือ สิบเจ็ด องศาแกนทิศเหนือเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็ลอง test ครับ ยี่สิบเจ็ดองศาบ้านเนี่ยฟังก์ชันบ้านมันก็จะดูเพี้ยนๆบิดเบี้ยวหรือสเกลพื้นที่การใช้สอยอ่ะมันก็จะไม่ได้
ครับ อืมอืม ครับแปลกๆครับ
ตามที่ต้องการ นะครับเราก็เลยคุยกันว่าเราถอยมาไหมถอยมาที่ สิบเจ็ด องศาซึ่งมันก็มันก็ work อ่า
อืม
มันก็เลยกลายเป็นบ้าน สิบเจ็ด องศา
เราจะให้คุณผู้ชมได้พอดูตรงไหนแล้วมันมองออกได้ไหมครับพี่บอลว่าเออบ้านเนี่ยมันมีความเอียงอยู่ สิบเจ็ด องศาจริงๆมันต้องดูจากไหนเพราะว่าผมเข้าบ้านมาเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าบ้านมันเอียง สิบเจ็ด องศาฮะ
ครับนี่นี่นะครับนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าดูตรงนี้ครับ ก็คือแนว
อ๋อแนวรั้วนี่แหละ
แนวรั้วใช่ครับเราจะเห็นว่าตัวบ้านอ่ะเราไม่ได้วางขนานถนน
ครับ
หรือใดๆเราวาง สิบเจ็ด องศานี่แหละ
คือมันไม่ได้ขนานกับตัวกำแพงอ่ะ
ใช่ครับ
มันเอียงอยู่หักเข้าในแล้วบานมาด้านเนี่ย
ใช่ครับ
นี่คือ สิบเจ็ด องศาที่พูดถึงอ๋อ
ใช่ครับ
นี่เป็นหลักความเชื่อนะครับ ในเรื่องของสินแสที่บอกมา ก็ทำให้เจ้าของบ้านสบายใจ
ใช่ครับ
จริงๆ บางบ้านจะถือไม่ถือจริงๆแล้วแต่เจ้าของบ้านไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันบ้างดีกว่า ไปเลยครับพี่บอล
ครับผมเชิญครับ
อ่า ขออนุญาตเลยนะครับ
เชิญครับผม
โอ้ เดี๋ยวผมปิดประตูให้ เรียบร้อย มาโซนแรกนี่ก็คือเป็นห้องมัดรูมก่อนเลย
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับเป็นโซนที่เราจะใส่รองเท้าถอดรองเท้าตรงนี้
ใช่ครับ
พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บห้องนี้ถึงแม้จะพื้นที่ไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชม แต่ว่าพอมีพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อึดอัด และห้องนี้ยังมีความพิเศษนะครับ เพราะว่าสามารถปิดประตูได้ด้วยนี่ให้กลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้อีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับพี่บอล
ครับเชิญครับ
โหเรียบร้อยมากเลยอ่ะ คือข้างในต้องบอกว่าแสงธรรมชาติมันแบบ สว่างมากเหมือนกันเนาะจากข้างนอกที่ดูมีความ private มากๆ มันมีความรู้สึกโปร่งโล่งมากๆ ด้วยความเป็น open plan นะครับ แล้วก็เป็น double space ด้วย
ที่เราคุยกับทางคุณวุ้นคุณพีเนี่ยครับก็คือบ้านเนี้ย เขาอยู่บ้านเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
แล้วทั้งสองท่านนี่ก็อยากจะได้บ้านที่สามารถอยู่มองเห็นกันได้ เพราะฉะนั้นการดีไซน์แบบ Open Plan เนี่ยมันก็จะเป็นการดีไซน์ที่ตอบโจทย์ที่สุด
ครับ
นั่งเล่นตรงนี้กินข้าวตรงนั้นทำงานเลี้ยงลูกเด็กเล่นอยู่ตรงห้องนั้นซึ่งเราก็ทำให้สามห้องเนี่ยเห็นกันทั้งหมด พื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าเราก็จะเปิดช่องแสงอ่ะค่อนข้างเยอะเพื่อให้แสงสว่างเข้ามาภายในบ้าน แต่ว่าเราก็คำนึงถึงเรื่องแดดเรื่องลมนะครับ
ครับ
บ้านนี้หน้าบ้านเนี่ยคือทิศใต้ทิศเหนือคือด้านนี้
ออก
บ้านนี้ สิบเจ็ด องศา
อ๋อ
อ่าใช่ไหมครับ
เอียงมาที่
สิบเจ็ดองศาแบบนี้ใช่ไหมครับ
สิบเจ็ดองศา ครับ
เราจะมีฟังก์ชันที่เป็นชั้นสองเป็นห้องนอนเนี่ยช่วยบังแดดให้กับบ้านทางด้านนี้
ครับ
ด้านนี้ทิศตะวันตกที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ห้องรองเท้าเราเนี่ยมันก็จะบังแดดให้กับบ้านทางด้านทิศตะวันตก
ครับ ช่วงแดดบ่ายแรงๆอ่ะบังหมด
ใช่ครับแต่เราก็ต้องการแสงจากทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับตรงนี้เรามีห้องนอนเนี่ยบังแดดให้ละเรามีทางเดินตรงนี้บังแดดให้ละเราก็สามารถจะทำส่วนตรงนี้เราก็เปิดช่องเปิดตรงนี้ได้
ถูกครับ ครับ อ่า
อันนี้เรามีผนังที่ยื่นออกไปนะครับมีแมสที่ยื่นออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็สามารถจะเปิดช่องเปิดที่มันเป็นช่องเปิดสูงตรงนี้ได้ให้แสงเข้ามาตรงนี้ได้นะครับด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกเนี่ย
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยเราก็อนุญาตให้แสงเข้ามาในบ้านได้เก้าโมงสิบโมงนะครับซึ่งมันก็เป็นแดดที่ไม่ได้เป็นแดดที่มีความร้อนด้านทิศเหนือเองเราก็เปิดช่องเปิดเพื่อให้เวลาที่ลมพัดเนี่ยลมก็จะพัดจากด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัด
อืม ครับ
พัดผ่านด้านทิศตะวันออกหรือด้านทิศเหนือนี้ได้
อืม ครับผม
ในเรื่องลมในด้าน
ทั้งแสงทั้งลม โฟลว์หมดในบ้านหลังนี้เมื่อกี้ผมยืนอยู่ด้านนอกทางฝั่งทิศตะวันตกตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
มันจะมองเห็นบ้านเหมือนเป็นจั่วสองอัน
ใช่ครับ
ก็คือตัวแปลนด้านนอกเนี่ยแปลกเลย แล้วก็ถ้าเรามองที่เพดานตรงเนี้ย มันไม่ได้แฟลตอย่างนี้นะคุณผู้ชม มันมี slope ลงมา
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ชอบหลังคาที่มันเป็นหลังคาแบบ เพื่อหมาแงนหรือหลังคาที่มันแฟลตเราก็คิดว่าบ้านมันน่าจะเป็นบ้านที่มันมีหลังคาจั่วนี่แหละ
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
เราก็เลยใช้ลักษณะ character ของจั่วเนี่ยมาออกแบบบ้านมันสามารถทำ double space ที่มันเชื่อมพื้นที่ระหว่างห้องนั่งเล่นกับพื้นที่ทางเดินข้างบนเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้โดยที่เราใช้
ครับ ครับ
slope ของหลังคาเนี่ยมันทำให้สเกลในการอยู่ของบ้านเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปอ่าครับ
ครับ อืม บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยตารางเมตรครับ
สี่ร้อยตารางเมตร บนพื้นที่เท่าไหร่ครับกี่ตาราง
เจ็ดสิบห้าตารางวาครับ
เจ็ดสิบห้า ตารางวา แต่ว่าพอเข้ามารู้สึกว่ามันกว้างกว่านั้นเนาะ ความรู้สึกของโบเองอะ
ครับ
เข้ามารู้สึกมันโปร่งโล่งมาก อาจจะเป็นด้วยโทนสีก็ได้ที่เลือกใช้โทนสีขาวเป็นหลัก มุมอื่นๆเนี่ยจะเป็นโทนขาวสีอ่อนหมดเลย แล้วทำไม pantry ถึงตัดดำอย่างนี้ล่ะครับพี่บอล
ทาง interior เขาช่วยบอกว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นโซนที่มันเข้มขึ้นมานะครับเพราะมันจะเป็นขาวดำนะครับแล้วก็จะเป็นโทนสีไม้ที่มันก็จะเป็นไม้เข้มหน่อยแล้วก็
อืม ครับ ให้มันตัดกันหน่อย
ทาง interior เขาก็ช่วยเลือกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นดำเนี่ยมันก็จะเป็นดำแบบหินที่มันมีความเงาเงานะครับ
ครับ
ส่วนอื่นของบ้านจะเป็นพื้นผิวที่มันเป็นพื้นผิวแบบผิวด้านนะครับมันก็จะขับไอ้ตรงนี้ขึ้นมา
อืม อ๋อเออก็จริงเนอะ
นะครับ
โซนอื่นมันมันสว่างก็จริงแต่มันสว่างด้าน พอหยดดำตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ครับ
pantry เด่นขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ด้วยความเงาด้วยแล้วก็ลายที่เลือกมาด้วย โซนตรงนี้แล้วก็ด้านหลังเวลาวางของวางของตรงนี้ก็จะเป็นโทนดำไปเลย
ใช่ครับ
แล้วยังมีอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวห้องนี้ให้พี่บอลเล่าให้ฟังดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันคือห้องอะไรห้องนี้
จริงๆห้องเนี้ยตอนที่เราออกแบบอะครับเราคุยว่าห้องนี้จะเป็นห้องทำงานวันพีนั่งทำงานตรงนี้
ครับ ครับ
คุณวุ้นก็จะเดินอยู่ข้างนอกโต๊ะกินข้าวบ้างทำตรงโซฟาบ้าง
มองเห็นกันได้มันเป็นห้องกระจกอยู่แล้ว
อ่า แต่บ้านนะครับหลังหนึ่งอะมันใช้เวลาในการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างอะ
อืม
นานใช่ไหมครับ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงฮะ
ระหว่างที่สร้างเนี่ยก็มีลูกจากห้องทำงานเนี่ยก็เลยกลายเป็นห้องอย่างที่เห็นนะครับเป็นห้อง
ก็คือกลายเป็นห้องเด็ก
ใช
ก็ผ่มก็ว่าอยู่ห้องทำงานมีแต่นิทานเด็กมีไวท์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย วิถีชีวิตมันเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจได้เนี่ยคนทำบ้านทำตั้งแต่ยังไม่ได้มีลูกอ่ะ ระหว่างทำก็ตั้งท้องกว่าบ้านจะเสร็จลูกมาแล้ว
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแผนเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนจากห้องทำงาน
ครับ
ก็เลยยกห้องทำงานให้กลายเป็นห้องลูกไป
ใช่ครับถูกต้องครับคุณวุ้นพีก็ happy นะเพราะว่าก็ยังเหมือนเดิมก็คือลูกเล่นอยู่ในห้องนี้กลายเป็นทำงานอยู่ในห้อง
อ๋อครับ
ห้องนั่งเล่นละทำงานบนโต๊ะกินข้าวแล้วก็ยังมองเห็นลูกเล่นอยู่ในห้องนี้อยู่อ่ะฟัง
ตรงโจทย์เพราะทุกคนยัง
ใช่
ได้อยู่ด้วยกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
โหไม้กระจกตรงนี้เท่มากบันไดและอีกอย่างพี่บอลครับอยากให้พี่บอลพูดถึงช่องแสงตรงนี้นิดนึงนี่คือความตั้งใจแต่แรกเลยไหมครับว่าจะมีช่องตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับข้างล่างอะครับเราเปิดช่องเปิดเพื่อให้แสงเข้ามานะครับเราเห็นข้างนอกได้แต่ว่าขึ้นมาข้างบนมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวละเราก็เลยจะทำให้ผนังข้างบนอ่ะมันค่อนข้างจะทึบมันก็จะเป็นผนังปิดละชั้นสองตรงเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่การตรงนี้มันเป็นบันไดซึ่งมันก็ต้องการความปลอดภัยในการสัญจรเป็นทางเดินนะครับ
อืม อืม
เราก็เลยคุยกันว่ามันน่าจะต้องมีสกายไลท์ที่ที่มันให้ให้แสงลงมาเพื่อให้บริเวณตรงนี้มีแสงสว่างธรรมชาติแล้วก็มันไม่เกิดพื้นที่ที่มันจุดมืดของของบ้านของมุมบ้าน
ครับ ครับทีนี้เราไป Master Bedroom ก่อนนะครับนี่อ่ะก่อนที่เราจะเข้าห้องด้านในคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่บอลเล่าให้เราฟังนิดนึงดีกว่าว่าฟังก์ชันเขาเป็นยังไงนะก่อนเข้าห้องนอนแล้วห้องตรงนี้เนี่ยตั้งใจให้เจ้าของบ้านทำกิจกรรมอะไรหรือว่ามันเป็นพื้นที่อะไรพี่บอล
ครับเราตั้งใจให้เป็นพื้นที่ทำงานก็มานั่งทำงานตรงนี้เสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งก็
นอนได้เลย
เข้านอนครับ
เพราะว่าฝั่งนี้ถ้าสังเกตเนี่ยเป็นประตูกระจกที่สามารถปิดได้ด้วยแล้วก็มีแอร์เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำงานกลางคืนเย็นๆสบายๆได้เลยทีนี้ไปดูด้านในกันนะครับ
ใช่ครับ เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโหโฮมี่น่านอนมาก เดี๋ยวให้พี่บอลเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยดีกว่าว่าคอนเซปต์การออกแบบห้องนอน Master Bedroom เนี่ยเป็นยังไงครับ ได้รับโจทย์ยังไงบ้าง
โจทย์ก็คือมีพื้นที่นอนมีพื้นที่ walk-in closet นะครับแล้วก็มี
ครับ
ห้องน้ำในตัวนะ
โบชอบมากเลยตรงระเบียงค่อนข้างกว้างมาก และที่สำคัญก็คือสามารถเปิดออกไปได้อีก แล้วก็ไม่ต้องกลัวตกเพราะจริงๆมีมีเป็นเหมือนกับระเบียงที่มันเป็นกระจกกั้นอยู่แล้ว
ครับ
กันตกแต่ว่าก็สามารถเปิดเหมือนกับว่าให้เปิดภาพเปิดวิวออกไปได้ แต่วันไหนที่รู้สึกว่าคนเยอะๆก็สามารถปิดได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ตำแหน่งของห้องนี้เนี่ยก็คือโซนหน้าบ้านเลย
ใช่ครับ
ซึ่งหน้าบ้านที่เราเห็นเมื่อกี้มีทั้งรถบรรทุกคือขวักไขว่อะแต่ว่าพอเราเข้ามาอยู่ในห้องนอน ถ้าไม่ได้เปิดประตูตรงโซนระเบียงตรงเนี้ยเงียบมาก
ที่คุณโบพูดถึงว่ามันมีระเบียงกว้างๆที่คุณโบชอบเนี่ย
ครับ
อันเนี้ย ฟังก์ชันมันคือระเบียงอีกฟังก์ชันหนึ่งมันคือเป็นพื้นที่เป็นเป็น buffer ให้กับให้กับห้องนอนนี้ด้วย
ไม่ให้มันโป๊ไปที่อยู่ในห้องนี้
ใช่ใช่ครับด้านหน้าเองก็
ครับ ครับ
มองจากหน้าบ้านเนี่ยเราจะมองไม่เห็นช่องเปิดเลยไม่เห็นหน้าต่างเลยผนังมันจะยื่นเฉียงออกไปครับแล้วก็เรามองจากข้างหน้ามันก็จะบังตัวหน้าต่างเอาไว้
ใช่ อ๋อ เพราะฉะนั้นข้างนอกก็เดินจากข้างหน้าเนี่ยมาถึงหน้าบ้านเนี่ยยังไงก็มองเข้ามาไม่เห็นห้องนอน
อ่าไม่เห็นหน้าต่าง
โอเคครับ
จะไม่รู้ว่าตรงนี้คือห้องนอน
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับครอบครัวของทางเจ้าของบ้านแล้วนะครับ นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงน้องเพอร์ลี่นะครับ คุณพีและก็คุณบุญนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าว ตอนนี้กล้องมาแล้ว ยิ้มให้คุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะเออน่ารักมาก เมื่อกี้เราได้ไปดูหลายห้องแล้ว แล้วก็ได้ทราบถึงที่มาที่ไปของการออกแบบแบบนี้ มีทั้งเรื่องของสินแสด้วย มีทั้งความต้องการของตัวเจ้าของบ้านด้วย ทีนี้แล้วบ้านเสร็จเรียบร้อย ตรงตามโจทย์แล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหลังนี้ถูกใจขนาดไหน
ก็เหมือนได้บ้านในในฝันขึ้นมาหลังนึงครับ จริงๆไอไอการที่มันมีฮวงจุ้ยเข้ามาครับเราเรารู้ว่าบ้านมันอาจจะแปลกๆนิดหน่อยจากจากการที่สินแสเขาตั้งโจทย์ สิบเจ็ด องศามา
ครับ
แต่เราก็บอกคุณบอลไปว่าเออเราเราไม่อยากให้มันดูแบบดูหลอกมากเกินไปอย่างเงี้ยครับเขาก็ออกแบบมาได้ลงตัว
อืมอืมครับ แล้วคุณบุญล่ะครับ
อ่าวุ้นคิดว่าบ้านหลังเนี้ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าที่คาดไว้อ่าเพราะว่าจากเดิมอะค่ะบ้านอะบ้านหลังเก่าจะรู้สึกว่าอึดอัดแล้วเราอยากออกไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกตลอด
อืม อืม อยากออกจากบ้านอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่แต่ว่าพอได้มาอยู่บ้านหลังเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากกว่าแล้วก็เหมือนเราติดบ้านมากกว่าอยู่แล้วมันรู้สึกว่าเออสบายใจมากกว่าที่จะแบบอยากออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้
ครับ อืม ครับ บ้านเสร็จมันต้องอย่างนี้เนาะ ทุกคนเหมือนกันเลยพอบ้านเสร็จหลายๆคนเจ้าของบ้านจะบอกไม่อยากออกไปไหนและอยากอยู่บ้านมากขึ้น ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ น้องเพิร์ลล่ะครับ ชอบบ้านนี้ไหมสวยไหม ห้องไหนที่น้องเพิร์ลชอบที่สุดในบ้านหลังนี้ ชอบอยู่ห้องไหนที่สุด ห้องนี้เลย จริง ๆ ห้องนี้คือห้องทำงานคุณพ่อนะ คุณพ่อจะยึดคืนไหมฮะคุณพีครับ
ให้น้องเขาไปเลย
<laughs> ช่วยพูดถึงหน่อยจากเดิมตั้งใจเป็นห้องทำงาน แล้ววันนี้เป็นห้องเขาแล้ว
จริงๆอ่ะจากเดิมอ่ะตั้งใจอ่ะจะทำเป็นห้องทำงานใช่ไหมครับ
ห้องป๊าป๊าคนนี้
อ๋อกลายเป็นห้องคนนี้แทน
<laughs> ใช่ก็ก็ยกให้น้องเขาเพราะว่าเวลาเราทำงานอ่ะเราก็ทำงานบนโต๊ะโต๊ะโต๊ะนี้ได้
ครับ ก็มาเป็นโต๊ะกินข้าวนี่แหละ
ใช่แล้วก็มองเห็นเขาด้วยเวลาที่เขาเล่นอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ความสุขยังได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอ่ะห้องนั้นก็ตอนนี้ก็ให้น้องเขาเล่นเต็มที่ไป
ใช่ครับ ห้องนั้นก็ ใช่ครับ
เนาะจริง
อืม
ๆ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันคือชีวิตจริง ๆ ของคนอยู่อาศัยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านของเรานะครับ คุณพี่คุณวุ้นนะครับ แล้วก็น้องเพอร์ลี่รวมถึงนักออกแบบของเราวันนี้นะครับ พี่บอลจากพูนสุขอาร์คิเทคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้บ้านและสวนทีวีนะครับ มาถ่ายทอดเรื่องราวดี ๆ ของบ้านหลังนี้ น้องเพอร์ลี่ ชูนิ้วและยิ้มให้กล้องหนึ่งทีค่ะเอ้อ